มาดิมาเฮ้ย นี่ เฮ้ยแต่พูดได้วะ
ถาม
มา หลายคนอาจจะรู้จักพ่อเขาดีนะ อันนี้เดี๋ยวเงียบเพลงหน่อยแป๊บนึงได้ไหมครับผม ปิดเพลงแป๊บนึง โอเคน้ำหนักเท่าไหร่65ลูกชายเสี่ยโป้ใครอยากต่อยเปล่า ไม่รู้ว่าถ้าน็อกแล้วมึงก็รอข้างนอกอ่ะ
อ่า
นะใช่
เสียบลูกชายไอ้ยังไม่รู้เขามาเอาเลย
เดี๋ยว ขอไม่ใช่นักมวยนะ นักมวยนี่เดี๋ยวพ่อเขาเล่นคุณนะผมบอกเลย คนไหนเอาคนไหนดีวะ มานี่มา3คนมานี่มา ใจเย็นเลยนะ
จะเก่งเกินไปแล้ว
เดี๋ยวเสียปุ๊บมาดักกูข้างหน้านี่งานเข้าเลย มาโอนให้ออกเลยใครจะได้ต่อย โอนอยออก โอนอยออก ไปต่อยมวยเปล่าถามจริง อ้าวต่อยมวยน้องซ้อมมวย มวยใหม่จริงเปล่าจริงเปล่า จริงป่ะนี่ลูกชายเสี่ยโป้นะอันนี้เอาจริงๆโอเคป่ะ ไม่เคยชัวร์นะ ได้ไหมโอเคได้ จะได้แฟร์
เอ๊ะ
ยังไม่มีเลย
โอ้โหไอ้แปดอุตส่าห์ให้หอมแก้มแล้ว
ลูกชายเสี่ยโป้ครับผมมา
ลูกชายเสี่ยโป้นะครับเสี่ยโป้อานนท์นะครับผม มาจากออสเตรเลียนะครับ
มาจากนิวซีแลนด์ออสเตรเลียที่
อ๋อนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์
เพิ่งไปเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์นะผมมา เดี๋ยวดีครับ เด็กเกิน มา ตอนนี้ครับผมยินดีต้อนรับสู่ Mr. Fight on Tour ครั้งที่10ครับผมขอบคุณสถานที่ตลาดติลามาร์เก็ตครับผมนี่ครับขวามือครับชื่ออะไรครับ
ยุทธครับ ยุทธครับ
ยุทธมาไหน
รังสิตครับ
รังสิตไหนกองเชียร์นะครับ เคยต่อยมวยไหมไม่เคยนะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่ซ้อมแต่เราซ้อมโอเคมาซ้ายมือครับชื่ออะไร เฟนมาไหน เพชรเกษมนี่นะครับเพิ่งกลับมาจากนิวซีแลนด์เลยนั่นเหรอ อยู่ที่นู่นนะนี่อันนี้หลายคนน่าจะรู้จักพ่อเขาดีนะลูกชายเสี่ยโป้อานนท์นะผมนี่ลูกคนดังโอเค มา
ถ้าจบไปนี้
วันนี้ อันนี้ผมชอบนะคือเขาชอบซ้อมมวยชอบต่อยผมก็เห็นเขาบ่อยอยู่ถือว่าเป็น อีกหนึ่งคนนะผมวันนี้จะมาตั้งใจให้เรามากติกามวยสากลนะ1 ยก1 ยกนะ3 นาที
ถ้าต่อยกันแรงพ่อจะไม่โกรธใช่ไหม
มาขอฝากกรรมการก่อนครับผม เฮ้ยถ้าโดนอะไรไม่มีใครเป็นตักข้างหน้านะไม่นะ
ไม่มีใช่ไหม ทางนู้นบอกไอ้นี่มาใครไม่รู้ สู้ๆนะครับ
มาคู่นี้ มาดูกันนะผม ขอเดือดๆครับคู่นี้
เอามีคนเสียงมันยางเอาพี่วิทย์ข้างนอก
ถ่ายรูปมา
โอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย
มาดูข้างหลังก่อนมาดิมาดิ มาดิโอ้ย
เฮ้ย เอาเว้ย มันอยู่โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ในสายเลือดว่ะ มันอยู่ในสายเลือดจริงๆ
มาดึงต่อยดึงต่อย
นี่ขบแต่แรกแล้วเนี่ย
หยุดเดินเลยดีกว่าหยุดเดินเลย หยุดเดินเลยดีกว่า หยุดเดินเลยหยุดเดินเลยอยู่นอกโดนหรอกยาวหยุดเดิน
1 นาทีผ่าน 1 นาทีผ่านโอ้ย
โอ้ย
ต้องนับครับต้องนับครับอย่างนี้ไม่ต้อง
เดินใกล้ๆขาสูงเลยดีกว่า
เอาเลื่อนแล้ว เลื่อนไหม
หยุดเดินใกล้ๆดีกว่าใกล้ๆเลย
เฮ้ยไหนวะแตกครับผมโอ้โห
โอ้ย
จะ double bonus หรือเปล่า
โอ้ย เอาดูเอาดู
ระวังระวังหัวระวังหัว
จับได้อยู่เอาไหวไหมไหวไหมถามว่านนท์
นับก่อนไหมพอแล้วไหมพอแล้วไหมพอแล้ว
อ้าว ขอโทษขอโทษครับผม
วันนี้ double bonus อีกแล้วครับผม โอ้โหสุดยอดสุดจัด
แตกแล้วบอลนั้น น็อกด้วย
ทั้งแตกทั้งน็อกอ่ะ เป็นไงบ้างครับผม เหนื่อย ฝั่งนู้นเชียร์อยู่ไม่กูไม่เชียร์พวกกันเองเลย
น้อง น้องน่ารักนะฝากเป็นแบบอ้อมอกน้อมใจด้วยเพราะน้องอยู่ต่างประเทศมาโดยตลอดนะครับก็เลยแบบอยากให้เอ็นดูน้องเขานิดนึง
ไงบ้าง ครั้งแรกนะครั้งแรก มา
ข้าวไปดีขอ1,000เลย
double bonus คุณต่อยเขาแตกได้ตีน้อยมีข้างหน้านะ
เฟซบอกปกติผมกินแต่โอมากาเสะ
ปกติกินแต่ใครที่เหลา
ไอพี่ไปถ่ายรูป
มาต้องลุก
ขอโทษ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 นะครับเกมกีฬานะครับ